สวัสดีเช้าวันจันทร์กับรถติดๆนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อยืดกีฬาสีเหลืองมาเลย นะ ก็เข้ากับวันดีสีตรงวัน นะครับนะก็คือใส่เสื้อยืดมาก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนใส่เสื้อ เชิ้ตที่ออฟฟิศนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากนะเช้านี้ยัง สามสิบสาม องศาอยู่นะแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยทะลุไป สี่สิบเอ็ด กันแล้ว นะครับนะแล้วก็รถติดๆนะก็จะมาคุยเรื่องรถยนต์นะหลังมาคุยหลังพวงมาลัยเรื่องรถยนต์กันอีกสักครั้ง นะครับกับ Tesla Model Y Long Range ที่เคย คิดว่าถ้าคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ สักห้าที่นั่งเนี่ยแบบนั่งห้าคน ก็อยากได้รถ Tesla Model Y Long Range เพราะว่าต้องเผื่อระยะนะครับเผื่อระยะการเดินทางแบบทั่วไทยนิดนึงนะแต่พอมีการเปิดตัว Kia อี วี ไฟว์ นะเป็น เกียร์ทำตลาดแตกนะถือว่าราคาดี นะก็ได้รับความสนใจเยอะแล้วเราสาวกเกียร์อยู่แล้วเราก็ต้องมาพิจารณากันนิดนึงแล้วก็เปรียบเทียบกันเลย ระหว่างเกียร์ อี วี ไฟว์ ตัวท็อป หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับกับ Tesla Model Y Long Range Hardware สี่จุดศูนย์ ที่ ราคาลดลงมาแล้วเหลือประมาณสองล้านหนึ่งกว่าๆนะว่า แต่ละปัจจัยเนี่ย รถคันไหน น่าสนใจกว่ากันนะ ทีนี้เรามาเทียบปัจจัยต่างๆนะครับในการเลือกซื้อรถยนต์นะระหว่าง Tesla Model Y Long Range กับ Kia อี วี ไฟว์ นะครับ อันแรกก็คือราคาขายนะครับ Kia เนี่ยนะครับถูกกว่านะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ นะ ให้สามคะแนนเลยเพราะว่าเป็นตัวทำตลาดแตกนะฮะราคาเกียร์เกียร์เนี่ย ส่วน Tesla Model Y นะครับตอนนี้สองล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับนะอาจจะลดลงไปอีกสักแสนหนึ่งก็เหลือสองล้านต้นๆสองล้านนิดๆนะก็ถือยังถือว่าแพงกว่าอยู่นะครับในรถที่แบบสมรรถนะเท่ากัน ใกล้เคียงกันสมรรถนะใกล้เคียงกันความแข็งแรงปลอดภัยใกล้เคียงกัน นะครับก็ Tesla Model Y ให้หนึ่ง นะครับ นะส่วนเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนเนี่ยที่บอกใกล้เคียงกันเนี่ย เกียร์เนี่ยสามร้อยแปดแรงม้านะครับนะเหลือๆอยู่แล้วแต่ Tesla เนี่ยห้าร้อยสิบสี่แรงม้า นะยิ่งกว่าเหลือ นะครับเปิดวาร์ปได้นะครับแต่ว่า ผมใช้จริงแค่สองร้อยแรงม้าเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเหลือเฟือทั้งคู่นะครับก็ให้สองเท่ากัน นะต่อมาเรื่องค่าเข้าศูนย์นะครับเกียร์ไม่ได้ ผิดปกติอะไรนะครับไม่ได้แพงกว่าชาวบ้าน นะครับไม่ได้ บางทีบางชิ้นส่วนถูกกว่าเจ้าตลาดด้วยซ้ำนะครับ ส่วนนี้เนี่ยเกียร์ก็ให้สองนะครับแต่เทสลาเนี่ยให้สามเพราะเทสลาเขา บอกว่าไม่ต้องมานะครับไม่ต้องเข้าศูนย์นะมีอะไรทำได้เองทำเลย นะครับ ต่อมานะครับเรื่องจำนวนศูนย์บริการเนี่ยเกียร์มี สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศแล้วก็พยายามจะขยายเพิ่มนะครับมาเหมือนล่าสุดก็คือมี บี อาร์ จี นะครับก็จะเป็น dealer ใหม่ของเกียร์ด้วยนะครับก็ มีจำนวนพอสมควรนะครับส่วนเทสลาเนี่ยมี สี่บวกหนึ่ง ก็คือมีสำนักงานใหญ่ ที่รามคำแหงแล้วก็ partner อีกสาม แล้วก็กำลังจะเปิดที่ราชพฤกษ์อีกหนึ่ง นะครับนะก็เป็น สี่บวกหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้นะครับก็ ให้ หนึ่งทั้งคู่ถือว่าน้อยในภาพรวมนะครับถือว่าน้อยในภาพรวมเทียบกับแบรนด์อื่นๆด้วยนะครับแล้วก็มีประเด็นอีกนิดนึงคือเรื่องการ บริการของเกียร์เนี่ยนะครับปกติเนี่ยรถน้อยศูนย์เล็กๆนะครับ นะศูนย์ที่ผมไปแล้วกันศูนย์อื่นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ แต่ก็จะบริการดีนะครับดูแลดีนะครับช่างค่อยๆทำนะครับนะก็ไม่แน่ใจว่าเกียร์ อี วี ไฟว์ พอส่งมอบแล้วมีรถเยอะๆแล้ว การบริการจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะช่างจะทำงานทันหรือเปล่าคิวยาวไหมอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึง นะครับนะต่อมาเรื่องของโปรแกรมแอปพลิเคชันนะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่าเกียร์เกียร์ไทยแลนด์ยังไม่มีแอปพลิเคชันให้ใช้ นะครับนะเขาก็บอกว่าต่างประเทศมีแล้วเมื่อไหร่เกียร์ไทยแลนด์จะมีแต่ก็การพัฒนาก็ไม่ง่าย นะครับ นะส่วนเทสลาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นอันดับหนึ่ง นะการบริหารจัดการ พลังงานตัวรถยนต์ แอปพลิเคชันลูกเล่นต่างๆเนี่ยอันนี้เราให้สี่ไปเลยนะบวกบวกไปเลย นะครับ นะส่วนรูปร่างรูปทรงก็มีความสำคัญในการตัดสินใจเลือกซื้อ นะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องมองทุกวันด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นรูปทรงที่อยู่กับมันได้นะครับบางคนเป็นปัจจัยหลักเลยด้วยซ้ำนะครับนะเกียร์เนี่ยอาจจะเป็นทรงกล่องนะครับบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่ผมชอบนะทรงกล่องรู้สึกว่า บึกบึนดีนะครับเหมือนรถฟอร์ดอย่างเงี้ยนะครับก็คนก็ชอบ นะครับเพราะรู้สึกว่าสวย สวยหล่อบึกบึน นะครับส่วนเทสลาเนี่ยจะบอกว่ากลมกลึงก็โฉบเฉี่ยวก็ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่า เป็นส่วนผสมระหว่างกลมกลึงกับโฉบเฉี่ยวแล้วกันนะครับแต่สิ่งแน่ๆที่ผมมั่นใจก็คือมันดูได้ไม่เบื่อ นะครับผ่านไปนานเท่าไหร่มันก็ยังดูทันสมัยอยู่ นะครับ ส่วนเรื่องสีสันเนี่ยเกียร์จะชอบมีสีแปลกๆมาให้เลือกนะสีเขียวสีฟ้าอย่างเงี้ย นะครับนะอย่างล่าสุดก็มีสีที่พอจะได้นะไม่แน่ใจว่าสีเทาเฉดประมาณไหนนะ แบบไปเจอตัวจริงนะต้องไปรอไปเจอก่อน แต่คิดว่าสีเทาเบื่อแล้วถ้าเฉดไม่สวยจริง นะครับนะก็อาจจะเลือกเป็นสีเขียว Iceberg Green นะครับส่วน Tesla เนี่ยมีสีใหม่ที่ชอบเลยคือ Quicksilver นะครับคือสีเงินนะชอบอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คืออยากได้สี Quicksilver นะต้องจ่ายเพิ่ม แปดหมื่นห้าพัน นะครับ นะก็ไม่ก็ถ้าซื้อ Tesla แล้วมี Quicksilver ก็คงซื้อแหละแต่ต้องจ่าย แปดหมื่นห้าพัน นี่ก็เหลือเกินนิดนึง นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เกียร์ให้สองคะแนนนะครับเออไม่หล่นนี่เสียงจะหายไหม ส่วน Tesla เนี่ยให้หนึ่งคะแนนเพราะค่าที่ค่าสีแพงเหลือเกิน นะครับ นะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ งานวิจัยไม่ค่อยพิจารณานะครับเพราะว่าเขาพิจารณาเหมือนตอนตัดสินใจเลือกซื้อไปแล้ว นะครับนะ ก็คือเรื่องของการส่งมอบนะเกียร์เนี่ยมีปัญหาในการส่งมอบมานานนะคือต้องรอรถกันข้ามปี นะครับรอกันหกเดือนแปดเดือนหนึ่งปีนะครับสำหรับเกียร์คาร์นิวัล นะเกียร์ อี วี ไฟว์ นะครับเปิดตัวมอเตอร์โชว์ นะครับ แต่ว่ารับรถเดือนกรกฎานี่ยังไม่ถึงตอนรับรถเลยนะยังไม่มีรถส่งมอบนะ นะครับหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอคิวกันยาวอีกนานแค่ไหนนะก็ สำหรับคนใช้รถต้องการใช้รถเร็วนะครับใจร้อนก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ นะครับ นะต่างจากแบรนด์จีนแล้วก็ Tesla ที่มีกำลังการผลิตสูงมาก ปั๊มรถออกมาได้ตลอดนะครับอันนั้นมีรถเยอะนะครับมีรถเยอะมีให้ขายได้สบายๆไม่ต้องรอ นะครับนะก็พอรวมคะแนนแล้วเนี่ยยังไง Tesla ก็ยังน่าใช้กว่า ก็เป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติ ของ ผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้า นะครับแต่ขอปิดจบด้วยราคาประกันภัยชั้นหนึ่ง <laughs> เออประกันภัยชั้นหนึ่งคือยังไงก็ทำชั้นหนึ่งอยู่แหละนะใครอยากทำชั้นอื่นก็ไปลองพิจารณาเองนะ ประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยได้ข่าวมานะเป็นข่าว ยังไม่ฟันธงนะว่าเกียร์เนี่ยก็ราคาปกติเลยนะครับลดล้านกว่าบาท ค่าประกันภัยชั้นหนึ่งก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับเหมือนฉางอันก็จะประมาณนี้ นะครับดีพอลเนี่ย นะ สองหมื่น กว่าบาท นะส่วน Tesla นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งยัง ห้าหมื่น อยู่ นะแล้วเป็นมันต้องจ่ายทุกปีนะก็ลองพิจารณาดูถ้าตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกอะไรดี ก็อาจจะเอาค่าประกันภัยเป็นตัวเลือกก็ได้ นะครับนะแต่สำหรับผมนี่ก็เจอค่าประกันภัย ห้าหมื่นเนี่ยก็ถ้าซื้อรถห้าที่นั่ง สำหรับครอบครัวก็ขอกลับไปซบอกเกียร์ นะครับ นะแต่ถ้าจะหันไปเทสลานะครับก็ พิจารณาเป็น Tesla Model Y แทน เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าอยากได้เป็น Tesla Model สาม แทนแล้วนะครับเพราะว่า นอกจากจะใช้เป็นรถใช้ในประจำวันรถใช้ขับไปทำงาน ใช้สำหรับครอบครัวถ้าซื้อ Tesla Model สาม โดยเฉพาะตัว Performance เนี่ย มันใช้เป็นรถยนต์ Weekend Car ได้นะซึ่ง Weekend Car นี้ก็เป็น Weekend Car คนละอันกับ Weekend Car สิงคโปร์นะ รัฐบาลสิงคโปร์มีนโยบายว่าถ้าจดทะเบียนแบบ Weekend Car คือใช้เฉพาะวันหยุดเนี่ย เสียค่าจดทะเบียนถูกกว่าปกติ นะครับเสียค่าภาษีถูกกว่าปกติ นะครับห้ามแต่ห้ามวิ่งวันอื่นนะถ้าวิ่งวันอื่นต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ Tesla Model สาม Performance เป็น Weekend Car นะครับเอาไว้ขับซิ่งก็ได้นะขับสนุก นะ พลังสูง ปรับแรงบิดหน้าหลังได้อิสระนะครับรถขับเคลื่อน all wheel drive อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับโช้ค ช่วงล่างอ่อนแข็งได้ มี track mode นะ นะครับก็คือเราก็จะได้รถซุปเปอร์คาร์ในราคาเอื้อมถึงแหละนะครับสองล้านนิดๆนะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่านะถ้ามีตังค์นะครับถ้ามีตังค์นะแต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยก็คือ Tesla Model สองนะแล้วก็ Kia อี วี ทรี นะเออเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาต่ำล้านนะครับเป้าหมายจริงๆตัวอื่นก็ฝันไว้
หรือจะพิจารณาเป็น Aion Y Plus รถแอร์เย็นกว้างขวางนั่งสบายก็ได้นะครับ